หรือจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มีอยู่แล้ว แล้วมันเสียด้วยกรณีใดก็ตามแล้วกลายเป็นขยะตามมุมบ้านต่างๆ เอากลับมา renovate ใหม่เอากลับมาทำใหม่เอากลับมา service ใหม่ก็
ใกล้โรงงานที่สุด เพราะฉะนั้นภาคเอกชนโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นพิเศษ หลังจากนั้นก็มีการมาพูดคุยกันหลาย ๆ หลายๆระยะเวลาหลายๆบริ
ก็จะเกิดเป็นหลักสูตรระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นสำหรับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้ ซึ่งเขามี
นะคะ แล้วก็หัวชาร์จที่ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นหัวชาร์จได้ทั้งกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะก็คือ
กล้องหน่อยไม่ออกกล้องหน่อย เอ่อ ท่านอาจารย์รัก บรรยายตรงนี้ให้กับ ผู้ที่อุปการะเราหน่อย อาจารย์บอล เชิญเชิญอันนี้
อันนี้จะเป็นตู้ชาร์จนะครับ ตามสเปคคือเราเรามีแค่หัวนี้นะครับ มันจะ ตามที่ออกแบบมันจะ ดูไม่อลังการอะไรเงี้ย ก็เลยเพิ่มชุดนี้มาด้วยเป็นชุดที่ชาร์จ
ไอ้ดำๆนี่คือยางกันน้ำ
ใช่ครับก็เสียบปลั๊กตรงนี้แล้วก็สายไฟลงข้างล่างได้
ครับ
ใช้อะไรครับ ใช้ถูกครับ เปิดอยู่ใต้ใต้เบาะเปิดใต้เบาะเลย
เขามีปลั๊กของเขาก็ปลั๊กของเขามาเสียบนี่
ใช่มาเสียบเพราะว่าจักรยานยนต์ไม่มันจะมีปลั๊กไม่เหมือน เปิดได้แล้วใช้ เอาไม่ออก ครับมันทำเป็น แอล อี ดี ได้ แล้วก็มี user มีอะไรได้ เป็น อาร์ เอฟ ดี ครับ
อ๋อ
ได้แต่ทีเนี้ยเรา เปิดเองใช่ครับ พอเนี่ยมันจะมีไฟ มีไฟสวยขึ้น ตัวนี้มันต่อ Wi-Fi ครับ
มีช่อง service ให้เราเข้าไปดึงข้อมูลจากกล่องออกมาได้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาโชว์ที่นี่
โดที่นี่แล้วก็ดูธรรมดา P Z D N อ่าธรรมดาแล้วก็มาแปลงเป็นกิโลวัตต์อาวอะไรพวกนี้
มาแปลงของเราเอง
ใช่มาแปลงของเราเอง ซึ่งตรงนู้นน่ะ จะต้องจะต้องมีการ calibrate ที่ให้มันตรงจุดครับ เพื่อที่จะอ่ามันมันเป็น ไอ้ตัวเนี้ยที่ที่เจอปัญหาคือถ้าเกิด เราให้เขาชาร์จไปแล้วอ่ะ แล้วมาจ่ายเงินที่หลังเขาจะจ่ายเราไหม
เอาหม้อหุงข้าวมาเสียบได้ได้
ได้
ชาร์จโทรศัพท์ได้
ตอนนี้ผม ผมสายสายไฟค่อนข้างใหญ่รับรับรับโหลดได้เยอะอยู่ครับ
เสียบได้ทั้งแบบสามสามรูแล้วก็สองรู
ใช่ครับ ใช่ครับ คือถ้าเกิดเด็กอยากชาร์จแบบก็มาเสียบกัน จะรักครับเลยครับ
ขออนุญาต เอ่อ รูปมอบสักอันนึง
กดไลค์นะครับคนที่ไม่ได้จับ
อ่ากดไลค์ครับกดไลค์ครับ ขอบคุณทาง จี พี เอส ซี นะครับ ที่เห็นด้านหน้าทั้งหมดนี้ก็เรียกว่าโอ้หลายแสนบาทนะครับทั้งตัวลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์ด้วยอย่างเครื่องอย่างเครื่องมือในการวัดสัญญาณทางไฟฟ้าเพราะว่ารถรถ จักรยานที่ใส่ระบบไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นระบบไฟฟ้าจะต้องมีการวัดสัญญาณซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ย ถามเขตอำเภอนี้ในโซนที่ใกล้เราแล้วก็พัฒนาหลักสูตรครับที่เกี่ยวกับวิชาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใน พื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี ระเบียงเศรษฐกิจแบบนี้เพื่อจะให้เยาวชนสามารถที่จะดูแลรักษาชาวบ้านดูแลรักษารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเขาเองได้ต้องขอบคุณ จี พี เอส ซี มาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ยินดีครับ
พ่อแต่ว่า เด็กนักเรียนเราอ่ะถ้าไม่เคยจับเลยเนี่ยก็จะไม่ชำนาญ พอมีอย่างนี้แล้วเด็กในการที่ถอดตัวเขาจากอุปกรณ์เขาคือเครื่องมือที่จะใช้ service อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ไม่ใช่เครื่องมือที่จะไป service รถ จักรยานใช้ได้ ส่วนอันอื่นก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานครับกลุ่มนี้ก็เป็นเอ๊ะตกลงผมเป็นคนมามอบหรือว่าท่านเป็นคนมามอบ
ผมมอบเงิน
ผมมอบเงิน
ผมไม่รู้นะ